พี่บูหาป๊าป๊าไม่เจอจริงๆเหรอ
หา มันมีหา
อยู่ในตู้หนังสือหรือเปล่า
อืม อืม
เจอไหม เจอป๊าป๊าไหม
ไม่ไม่มีอ่ะ
อยู่ไหมป๊าป๊าอยู่ไหม
ไม่อยู่นะ
ป๊าป๊าอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่า
ไม่มีอยู่ อยู่ใจ
อยู่ในกองผ้าเหรอ
อยู่ตรง
ไปดูอีกทีสิ
อยู่ตรงค่ะ
พี่บูหาป๊าป๊าไม่เจอจริงๆเหรอ
มันมีหา
อยู่ในตู้หนังสือหรือเปล่า
อืม อืม
เจอไหม เจอป๊าป๊าไหม
ไม่ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วป๊าป๊าจะไปอยู่ไหนอ่ะ หืม
ไหนไหนไม่มีอ่ะ
เร็วป๊าป๊าเมื่อยแล้วพี่บู ฮะ
ไม่มีอ่ะ ไหนไม่ป๊าป๊าไม่กูเลยฮะ ไม่ได้งานป๊าป๊ากูอยู่
ไม่มี
อยู่ ไม่มีอ่ะ คือยังผ้า ยังผ้า
หาสิ หากี่รอบแล้วว่าตรงกองผ้าน่ะ มีที่ไหนล่ะ
ไม่มีอ่ะ ป๊าป๊ากูไหน
เจอไหม เจอป๊าป๊าไหม
ไม่เจอ
จริงอ่ะ
ไม่เจอ
หาดีแล้วเหรอ ตรงผ้าสีชมพูอ่ะมีหรือเปล่า
อืม
ตรงผ้าสีชมพูมีป๊าป๊าไหม
ไม่มีอ่ะมีแต่หมี แต่หมี แต่หมีกู ไหนไหน
ไม่เจอจริงๆเหรอลูก
เนื้อป๊าป๊ากูเก็บได้แล้ว ป๊าป๊าเกิด
หืม
ไม่มีอ่ะ
แล้วป๊าป๊าจะไปไหนล่ะลูก
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
นี่
หาดีๆ มองให้ทั่วสิ
นี่ กูจะตี
ไม่เจอจริงๆเหรอลูก ไปดูตรงผ้าสีชมพูใหม่อีกทีหนึ่งเร็ว ไปเร็ว ไปดูตรงผ้าสีชมพูใหม่อีกทีหนึ่ง
ไม่แต่หมี ไม่ไม่มีแต่หมีแต่หมี หมีหมี
ไม่เจอจริงๆเหรอลูก
โคตรเมื่อยเลย
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Blues Jazz Channel บ๊ายบาย